ช่องสายบุญ Channel นะคะ วันนี้ก็เออสายบุญ Family นะคะ ก็วันเมื่อกี้นิวไปเอาพิซซ่าอยู่บ้านแม่ผู้ใหญ่มานะคะส่วนเอานี้ขยับนะ พอดีเอามาให้เพื่อนๆกินด้วย
มันแบบมันดังพอดี ตอนนี้มันตอนนี้แล้วมันก็หันมามันแล้วมัน
แม่ปิดปิดเธอทีวีก็นี่แหละถ่ายคลิป
ว่าที่เราไปจังหวัด
มีมานัดด้วย
นี่
ผู้อัน
ใช่งานควายสับปะรด
น้ำจิ้มเพอได้หลายหลาย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหน้าเดียวกันหมด
อยากมวยเหรอ
นิว
แค่แค่
ฮะ
หน้าเดียวกันหมดเลยบอ
แค่แค่มาที่ต้องมาอีกแล้ว
ไม่รู้สิ
ฮะ
มาที่ต้องมาอีกแล้ว
ไผ
พี่เจี๊ยบ
โอ้
อีกแล้ว อันนี้ไม่รู้จักเลย
เหมือนกันหมดเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้นะแค่นเดี๋ยวนี้นะคุณจักบอเดี๋ยวนี้นะผมพูดเรื่องเบิร์ดตอนนี้นะเท่านี้นะ
ไอ้เพื่อนลูกตลาดซูสา
มันเจ็นนะ มันเจ็นนะมึง เอาบ้านประมาณไม่ได้พูดที่ดอก
ได้ยัง
บอกบ้านประมาณนี้ก็คือที่ร้อย โล่อยู่ได้
โลโล
ขออัดคลิปอยู่
<laughs> อันนี้ก็ อันนี้เป็นไอ้
ลืมลืมลืม
ยกไม่ขึ้นได้มือเดียวนะเด้อ
ก็ใส่ดีโทรมาไหม
ว้า
ใส่
ป้า
จ้ำมาน้ำจิ้ม
เอาไปข้างพื้นนะลูก ครับกูไปห้าเปลี่ยนไปอันเนี้ย
นี่เอาเข้าตู้เย็นได้เนยนะมันอะบูด
มาก็แต่เช้า
แม่เขาเปลี่ยนได้เนอะนี่แม่
ใส่ดีใส่ดีห้องแม่
มีเขาละกินชิเด้อเขาก็มากินเท่านั้นนี่ละ
เอา
ขายขายขาย
อ่าสู้สู้สู้
บอก
แกะเฮอมินแกะก่อน
ทำไม
ว้าว
อันนี้คืออนามา
มีเขาว่าว่าฝากให้พี่อดิศรด้วย
หรือเปล่า
ฝากให้พี่อดิศร
มันบอก
นี่
อันนี้เนี่ยย่าเราเขาเอสตั้งแต่เช้าแน่นอน
คือเราเอ็ดวันนี้ นี่เอาอันนี้ขึ้นมา นี่ เอาอันนี้ขึ้นมา
ป้าเป็นแก่
ก็อันนี้เดียว
จ้าน้ำจิ้มด้วย
อันนี้ห้าข้างในนี่นี่ห้าสองนี่
โอ้โอ้นี่นี่นี่สองนี่
ถูกไหมเนี่ย
มันมีสองเดิมเลย
เรา
แมนได้
เราเบิร์ดเลย
หน้าเดียวกันเมื่อเลยแน่นอนนิว
เออ
นี่ปิดในเลยนิว นี่มันปิดในเลย
นิวเขาปิดนะเริ่มมานะ
อ๋อ
แต่พี่ไม่เป็นไหน
นี่กับปิดสองอันนี้เอาห้องเนอร์เอาห้องเนอร์
อร่อยไหม อร่อย
เออนี่
เออว่ะ
เออวู
เออว่ะ
เอ้าใครขนมกินเนาะ
้
มันกินอะไรนี่ได้
เออดูนะ
นี่ตัวเขาไหนอยู่เด่นเนาะ
อ๋อยูมันมีสูตร
มันมีห้องเฮาเนาะ
ป้าเธอจะรอได้
โอ้เธอไปเลยเด้อ
ดีใจด้วย
คุณเฮากินว่าใส่
น้องเกียวหันมายิ้มสักก่อน
เดี๋ยวมุกมาแล้วมุกมาแล้ว
บอก
กูถึงมาให้อยู่
น้องแก้วก็กำลังกิน
กูถึงมา
อะไรนะ
นะคะ
ให้อยู่
กินอีกแล้วเหรอว้าวจ้ำอีกแล้วเหรอ
เหรอ ยำ
โฮมมากินนี่โฮมมากินนี่
อันมั่วว่ะ
อยู่บ้าน
โฮมมากินโฮมมากิน
ไม่ได้มาอง
อะไรก็
นะโฮมเอาชิ้นไหน
อยู่บ้านไม่ได้
กินไปรอบที่สองแล้วค่ะ รอบแรกก็กินไปกับพี่พาใส่แล้วหนึ่งกล่อง
วันเท่าได้มาขาย
แล้วก็รอเจียวมาแล้วก็
รู้
กินอีกหนึ่งกล่อง
อยู่บ้าน
เอ็ดราดหน้าราดหน้าไม่มี
เดี๋ยวจะแซวให้ สูกุเทขนม เอออ้าว จริงๆด้วย
ตามจริงเนาะถ้าสมมติว่าเออ
ไป ตูลงทาง
หอด
หลงไปฮอตซิเดอร์ขึ้นนานมาแท้
จริง
พิซซ่าหน้าทะเล
นี่ของเงินทำมือเดี๋ยวเนาะ
ๆเอาให้แล้ว
ชิมก่อน
เอ็มเลยซะเกี่ยวห้าวเลยจังเอ็
ฟังมีอ้อ
ดินกินบอก
โอ้มันฮอตมันสี่โมงเลยอีเบ้ โอ้ ไหวแท้
น้องไหวผึง
ถ่ายมาดูดิ
โคตรไหว
คนไปยังมีมือวะ
อู้ไปไปเลาะมาแล้วอันนั้นเด้อเห็นผู้เดียวเด้อ
เห็นนี่บ่เจียวเห็นเผลอ
ใส่มือกินชิเลยค่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว
บ้านประมาณมีได้เพิ่มกี่ได้
ทุกกินแล้วกล่องหนึ่ง
รอทั้งหมด
อยู่มึงเนอะ
เฮาเฮาดูเฮาฮอดบ้านประมาณซอยโคตรหลาย
อู้
เกือบหลง
ว่ามันเป็นพวกอะไร
ลงเรียบร้อย
บอกแบบบอกนะ
ไปไปเห็นเพื่อนหน่อย
เนี่ยว่าเกือบหลงหลงเรียบร้อยเลย
อืมมันไม่หลงตัวไม่ได้หลงได้ดูไปตัวดูไปซื้อ
ตูไม่ได้หลง ตูตูก็ย่านย่านมีไก่ไก่ย่านหลงอยู่
ด้านหลงอืม คำสอนพัดจุดว่า
ลีเห็นเฉย
ตอนนี้ไม่ค่อยมุ่ง แต่ว่ามันจะบ้านอัน มันจะเบื่อคนมา เราน่ะไม่ค่อย
ไม่คือว่ามันนี่ถ่ายไม่ติดเลย
ถ้ามันออกมาทางเลือกมันมาชาวบ้านอีกคนเนาะ
ก็อ๋อสูงอยู่วะ
ขับตุกก็หนีจะรีแล้วกูก็จะรี
นี่คือเธอมีคลื่นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เห็นกู
ติดขนาด
สีแบบนี้ไม่เข้ากับเรา
ใช่ใช่ใช่
มีอะไร มานัด
มาไม่ใช่หวาน
อร่อยไหม
มันก็ไปรักก็รังไปแล้ว
ใช่ไหมแกใช่ไหม
ว่ากูถ่ายกูลงรูปบนมือเหมือนกูมัน
ลงไปแล้ว
หนูชอบกินพิซซ่าไหม
เออ เดี๋ยว
อยากเดี๋ยวมัน
ใช่
นั่นอยู่เนาะกูผ่านกูล้างมืออีนึงเขาแล้วมันก็มันกระดับกูขึ้นหน้าไปกูก็ มันกระดับเดี๋ยวกูเปิด
แล้วก็เปิดเปิดมาก็มาตาม
เปิดมาก็เป็นเพิด
นะคะก็ต้อง
มีไปเดินมาแรง
แบบว่า
แล้วเจียว
ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ซื้อ
ไม่วางเลยคือแบบนี้ได้ไป
พิซซ่าให้
เออ
ได้กินกับทุกคนนะพอพอดีทุกคนเลย
เออ
พอเทิร์นนำ
พอเทิร์นนำ
นำพอเทิร์นเลย
เออ
คือเอ็มแล้วนี่มึงเคย
งงตัวเหรอ
กำลังกำลังจะมา
กูบ้ามากูถูกกัน
กูไม่รู้ขอโทษเธอเลย
ไม่มี
ก็กูรู้ดีแล้ว
ใช่เหรอ
ถ้ากูว่ากูเพิ่งใจมือนะ
เขาฝากกูข้าวซอย ข้าวซอยก็อ่านเนาะ
มอซอยก็รอได้
เห็นเอามาทางอัน เขาไปสู้นะ เวลาพามึงเข้าทางอนามัยเหรอ ที่แกขับรถนะพากูตัวตะลุกน้ำมีเมียตนตน
ไปน้องนิวไปกินนะคะก็จะถ่ายน้องนิวกินด้วยนะคะ
กินแล้วกินแล้ว
ไม่มีตนเขาเลยแล้วมาขับเร็วดูนะ
กินแล้วเรียบร้อยชมลวกออกแล้ว
สมบัติลวก
<laughs> เขาน่ะไม่เข้าใจภาษาเฮาเด้อ กูกินอย่างอร่อย
ยังไม่เอาคนไหล
หนึ่งอีนะยังไง
แต่บอก
เอามาขาวนี่เขา
แซ่บบ่แก้ว
ผิวเนียนผิวน้องเนียน
เนาะ
เอา
อันนี้น้องนกยุงนะคะ น้องมัน
ได้นาทีแล้ว
ห้านาทีแล้ว
หยุดลงเลย
จะเอ๋
ถุงลายถุงมัน
นะ
ฟิว
ฟิวขายนกขาย
มัน
อืม
แล้วก็หัวหน้ากับตัวหน้า
feel คล้ายๆตอน
ไปอีกแล้วนะคะ
ตอนตอนตอนไปปุ๊บมันจะนกขายนะ
น้องหอมกินโซนนะคะน้องหอมกินโซน
เอาเยอะ
มันก็จะอยากกินข้าว
โอ้ยจะถูจะถูจะมันวะไอ้เบอร์ มันไทย
เพื่อไหนเลย
ไปนะข้างให้บ้านประมาณหนักก็ตูก็หน้าตูอี
กระตุก
เนาะถ้าเอา
ทางโอ้ยเอาให้จี
ปวดเบอร์
ไปบ้งแม่
มึงไปเบิ้ง
มึงไปบ้งแม่
อ๋อบู
อืม
ตอนนี้น้องนิวก็กำลังจะกินนะคะ
ไม่ประตูวัดบ่ เห็นที่โซบะนำ
เออเห็นอีน้ำนำ
โบ
ที่โซบะแนมจะว่า
เนี่ยจุดว่าข้ามข้ามไปแล้วมันก็เห็นบ่
ไปกูก็แนม
โอ้
เราขอขอไปเบิ้งเลยขอไปถ่ายแหละเอาไปเบิ้งอยู่
มันละ เออ
นั่นแล้ว
ของเพื่อนมาเบิ่ง
มีเขามีเบิ้งโดนสองอืม
ที่กินน้ำเดี๋ยวนิว
กูอยากไปแชร์กับเบิ้งเปล่า
กินน้ำเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยว
กูอยากไปแชร์ เดี๋ยว
เนี่ยไปเสียดูก็
กูได้แชร์ลิงก์ไปเฟซ
เปล่า
อู้อย่าแชร์เด้อคน
เอาลิปติดนี่
ขอร้อง
โฟกับเบก็นั่งอยู่นะคะ
ก็เลยไม่แชร์ด้วยคุณภาพแน่
ลิปไม่ได้คุณภาพอะติด
เฮ้ยยังไม่ล้างถ้วยเลย
ไปหัน
น้องนิวก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ไม่อยากบ่นิวนี่ไม่อยากบ่
อันน้ำมากินนะนิวนิว
กูสิ้นเหรอ อืมเอาเอา
หัวหัว
นี่นะคะก็สวบเข้าเต็มปาก
นี่ ละปอน นี่นี่ยังลูกแหนเขิน
นี่นะคะ
ยังใส่ก็ตัวอัน
เป็นบาปเลย
เป็นแก้ว
ตอนนี้นะคะก็หมดเกลี้ยงตับเลยค่ะกล่องนี้ก็อ๋ออันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ
ไม่ใช่ที่สอน
อันนี้นะคะ ก็เหลือแต่ซอสค่ะ ก็เหลือเครื่องตอนนะคะ
พอเลย โสด
โอ้ผัดไทยตกลง
เราก็รู้สึกว่าเราเราจะเว้าไทยตกห้องนะคะ
มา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 
ก็ไม่เป็นไร
ก็จับวัวไปเดียว
น้องนิวก็กินอร่อยมาก
น้ำมามือ
นี่ได้กล้องงามเนาะ
เย็น
นี่ได้กล้องหนังขาวไอ้เธอหน้าขาว
น้องเกียวเหรอคะอยากเข้ากล้องไหมคะ
ไม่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 อย่ามาเข้ากล้องนะมันอาจจะอาย
น้ำปลาเหมือนก่อนมึงอ่ะ
บอกทางมาคุย มันบอก
ไปถึง
เออชมอะไรไปพัดตัวจะรวดพัง
แปดนาทีแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
เห็นเอาแต่หื่น
อืมวันนี้มึงเอาตัวเฮือจะเป็นเพลอจะกี่ห้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หื่น
subscribe ด้วยนะคะ